ในการที่เราจะเลือกซื้อบ้านหลังๆหนึ่งเนี่ยฮะส่วนตัวเนี่ยมองไปถึงปัจจัยหลาย ๆ อย่าง
เหตุผลที่ตัดสินใจอะนะคะ ก็คือว่าเลือกจากทำเล แล้วก็ตอนที่มาเยี่ยมชมบ้านเนี่ยค่ะ รูปแบบของบ้านเนี่ยคือถูกใจค่ะ
ที่สำคัญก็คือทำเล Chewarom เนี่ยก็คือจะติดถนนใหญ่ ซึ่งเป็นถนนใหญ่นครอินทร์เลย ส่วนตัวเป็นคนออกกำลังกาย แล้วก็ชอบช้อปปิ้งอยู่แล้ว รอบๆโครงการเนี่ยระยะไม่เกิน ห้า กิโลเมตรเนี่ยก็จะมี community mall หลายที่ไปถึงซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ ก็คือเราสามารถขับรถไปออกกำลังกายได้ง่าย แล้วก็ไปช้อปปิ้งได้ง่ายเลย
ในตัวบ้านเองพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แล้วก็มีการจัดฟังก์ชันจัดห้องอะไรเงี้ย อีกส่วนหนึ่งเลยที่ตัดสินใจ ซึ่งแบบคนอื่นตัดสินใจหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าของพี่เนี่ยพี่เลือกที่มีอ่างอาบน้ำในบ้านไทยกลาง แล้วก็ห้องนอนซึ่งเราสามารถแบ่งส่วนทำเป็นห้องแต่งตัวหรือ walk in closet ได้ คือเราเป็นคนชอบบ้านที่แบบมีพื้นที่เยอะ สามารถจัดแต่งสวนทำอะไรอย่างอื่นได้ ในช่วงที่เรา survey เนี่ยเราก็แบบเปรียบเทียบหลาย ๆ ที่ แล้วก็จากการดีไซน์การวางตัวแปลนบ้าน แล้วก็พื้นที่รอบบ้านเนี่ยทำให้เราสามารถใช้พื้นที่ได้อย่างเหมาะสม คือสามารถเดินด้านหน้าด้านหลังรถ แล้วก็จอดรถคันใหญ่ไม่มีปัญหา <laughs> ค่ะ
โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบตกแต่งบ้านแล้วก็ต่อเติมบ้าน หลาย ๆ โครงการเนี่ยมันเป็น precast มีข้อจำกัดในการต่อเติมบ้าน แต่ว่าที่ Chewarom เนี่ยเป็นการสร้างแบบ convention ก็คือการก่ออิฐมวลเบา สามารถทุบหรือว่าต่อเติมได้โดยที่ไม่ต้อง กังวลในเรื่องระบบโครงสร้างอะไรเลย ที่ Chewarom เขาจะให้เป็นระบบ Home Automation ก็คือจะตอบโจทย์ชีวิตคนรุ่นใหม่ ในราคาบ้านประมาณนี้หลาย ๆ โครงการเขาไม่ได้ให้มา
Home Automation นะคะก็ช่วยเราได้ในหลาย ๆ เรื่องอย่างเช่นว่ามีรถผ่านหน้าบ้านมีคนมากดออดเนาะเราก็สามารถเห็นผ่านแอปอะไรประมาณนี้ได้นะคะ แล้วก็ในแง่ของ Security ก็ปลอดภัยโอเคดีค่ะรปภน่ารักในส่วนอื่น ๆ รวมถึงพื้นที่ของตัวบ้าน แล้วก็ความสงบของหมู่บ้านเนี่ยค่อนข้างดีเลย พี่ค่อนข้าง happy ในตรงนี้
มุมมองใน Capital Gain เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าบ้านที่ติดถนนใหญ่ทำเลที่มีศักยภาพ ไม่ว่าจะเป็นการขายต่อในอนาคต หรือว่ามูลค่าที่ดินอ่ามันก็จะเพิ่มขึ้นไปตาม Capital Gain แต่ละที่ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยก็คือเป็นคนที่ เลือกหาบ้านเนี่ยมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โครงการเลยนะครับ แล้วก็คือมาจบที่ Chewarom ทุกๆอย่างใน Chewarom เนี่ยก็คือตอบโจทย์ในชีวิตเราทุกๆอย่าง ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ลงตัวกับชีวิตผมมากที่สุด
ถ้าเผื่อกำลังตัดสินใจอยู่ก็คิดว่าตรงนี้เป็นตัวเลือกที่ดีที่อาจจะตอบโจทย์ของคนที่กำลังมองหาบ้านดีๆสักหลังค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมาเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ